สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ชานนท์จากร้าน 402 Shop นะครับ แฟนเพจ 402 Shop Facebook ส่วนตัว ชานนท์นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูเวฟ100นะ แต่ยกเครื่อง 125 ใส่แบบ ถ้าคุณเบื่อเครื่อง 125 แล้วคุณอยากกลับไปใส่เครื่องเวฟ100ทำได้นะครับ คือหูเครื่องเดิมๆจะยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยหูเดิมๆมันจะยังอยู่นะครับ หูเดิมๆตัวล่างไม่ได้แตะเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้แตะเลยนะครับ อันข้างตัวข้างบนก็ไม่ได้ปาดไม่ได้ตัดออกนะครับ คือทางร้านผมเป็นที่ร้านผมจะทำอย่างนี้ ที่ร้านผมจะต่อออกมานะครับ ต่อออกมานะครับ ไม่ขาดไม่หักนะครับ64ชัก5ของผมคันตะกอนทำแบบนี้ไม่หักไม่เป็นอะไรนะครับ ตัวข้างบนแน่นแน่นเลยนะครับ ตัวข้างบนนี่เหล็กอย่างใหญ่เลยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ เครื่องก็จะเฉียวๆนะครับ ไม่ชนนะ ไม่ชนนะครับ ห่างอยู่นิดนึงนะ ประมาณ2 มิลนี่แหละ คือท่อก็ คอท่อ 125ทั่วไปเลยนะครับ ท่อไม่แง้นไม่เชิด เครื่องไม่เชิดนะครับ นี่ครับทำแบบผมนะครับ ถ้าคุณทำแบบผมทำเนี่ย ถ้าคุณทำแบบที่ว่าเครื่องขยับมาอีกให้มันอยู่ประมาณอย่างนี้เนี่ย คือมันต้องเสียอย่างนี้ คือมันจะได้ปาดตรงนี้เลยนะครับ ปาดตรงรูเดิมนะครับ รถคันของผมเรียบร้อยคัน77ของผมมันได้ปาดนะครับ เสียโครงเลยนะครับ ผมลูกค้ามาทำผมก็เลยทำแบบนี้ให้นะครับ ชุดไฟก็ชุดไฟ 125 ตรงรุ่นเลยนะครับ ทุกอย่างติดหมดนะครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้งานได้แต่ใช้ได้นะครับ แต่ไม่ได้ต่อนะครับ นี่นะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เงียบเงียบเรียบเรียบเลยครับ ก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปสอนแปลงใส่พักเท้าให้นะครับ อีกคลิปหนึ่งเข้าไปดูในช่องผมนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ด้วยนะครับคันนี้ นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ YouTube อย่างเต็มระบบให้นะครับ งานมีมาเรื่อยๆ เดี๋ยวผมสอนทำนั่นทำนี่ให้นะครับ แบบใช้เครื่องมือ ตามที่เรามีนะครับ ผมมีแค่นี้เครื่องมือผมนะครับ แต่ผม ใช้ทักษะเอา นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับ